ก็สวัสดีนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Black Bear Channel นะครับผมแล้ววันนี้นะฮะอยู่กับผมนนท์นะครับแล้ววันนี้นะครับผมจะมาทำ reaction นะฮะเพลงใหม่ของวงสามัญชนนะครับผม วงสามัญชนเนี่ยนะครับเป็นวงที่ทำเพลงเกี่ยวกับการเมืองนะครับเสียดสีการเมืองเสียดสีคุณภาพชีวิตที่มันแย่อะไรแบบนี้นะฮะหรือว่าเพลงปลุกใจในม็อบอะไรแบบนี้เอออย่างเพลงเราคือเพื่อนกันนะครับเรานี่นะครับวงสามัญชนครับออกเพลงใหม่มานะครับเพลงนี้มีชื่อว่าคนที่คุณก็รู้ว่าใครนะครับอ่าก็เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาแล้วกันนะครับก่อนไปชมนะฮะฝากกดไลค์และกด subscribe นะครับเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับผมก็ถ้าพร้อมแล้วไปเข้า reaction พร้อมกันเลยครับ
มันเป็นเพียงข้ออ้างเดิมๆที่ใช้คนคนหนึ่งหยุดยั้งทุกๆสิ่งและกลบซ่อนความรู้สึก ไม่ให้ได้ยิน เสียงใคร
เฮีย
แม้ในวันที่ไม่มีใครยอมรับก็ยังคงใช้มันกำบังและคอยคุกคามผู้คน
ทำไมมัน impact จังวะ
ที่ไม่ยอม
เยสไปดาวดิน
ก้มหัว คนที่คุณก็รู้ว่าใครไม่มีผู้ใดเอ่ยชื่อเขาตรงๆ
อันนี้ศพนะครับศพที่โยน ทิ้งน้ำ
มีแค่เพียงตัวฉันหรือไงที่ไม่เข้าใจสิ่งเหล่านี้ ปล่อยให้มันย่อยยับไปเถอะไอ้ทุกขนบที่สร้างมากดขี่หรือทุกความจริงอื่นที่ไม่มีใครอยากเห็น อาจจะถูกสาปแช่งให้ลงลงแต่ถ้ามันปลดปล่อยโซ่ที่ลามคนแค่นั้นมันพอจะคุ้มลองเสี่ยงดูไหม
เฮียวีดีจัดเลย
พอได้ลองมองย้อนเวลาไปครั้งตอนเรายังบอกรักได้เต็มปากและคอยไล่ลาผู้คน ที่ไม่รัก เหมือนกัน
หืม
คิดแล้วมันบัดซบและขมขื่นสมองคนคนหนึ่งถูกล้างด้วยห้องเรียนให้กลายเป็นทาสผู้ซื่อสัตย์
ไล่ล่าผู้คนที่ไม่รัก เชี่ย
ของเจ้านาย
อ่าเอาคำว่านายออกได้ไหม
ที่คุณก็รู้ว่าใครไม่มีผู้ใดเอ่ยชื่อเขาตรงๆเพียงตัวฉันหรือไง
โอ้ยเพลงนี้ผมผมเคยฟังนะแต่อันนี้เหมือนเขาทำ เอ็มวีใหม่ เพลงเก่าน่าจะไม่มี
ที่ไม่เข้าใจ
เอ็ม วี
สิ่งเหล่านี้ ปล่อยให้มันย่อยยับไปเถอะไอ้ทุกขนบที่สร้างมากดขี่หรือทุกความจริงอื่นที่ไม่มีใครอยากเห็น อาจจะถูกสาปแช่งให้ลงโลกแต่ถ้ามันปลดปล่อยโซ่ที่ล่ามคนแค่นั้นมันพอจะคุ้มลองเสี่ยงดูไหม
โอ้ย เอ็ม วี โคตร impact เลยอ่ะ
ปล่อยให้มันย่อยยับไปเถอะไอ้ทุกขนบที่สร้างมากดขี่หรือทุกความจริงอื่นที่ไม่มีใครอยากเห็น อาจจะถูกสาปแช่งให้ลงโลกแต่ถ้ามันปลดปล่อยโซ่ที่ล่ามคนแค่นั้นมันพอจะคุ้มลองเสี่ยงดูไหม
โอ้ยชอบโซโล่กีตาร์
ปล่อยให้มันย่อยยับไปเถอะไอ้ทุกขนบที่สร้างมากด
อุ้ยเชี่ย เป็นไง
ขี่หรือทุกความจริงอื่นที่ไม่มีใครอยากเห็น
ขนลุกเลย อันนี้คือคนที่สูญหายนะฮะ
อาจจะถูกสาปแช่งให้ลงโลกแต่ถ้ามันปลดปล่อยโซ่ที่ล่ามคนแค่นั้นมันพอจะคุ้มลองเสี่ยงดูไหม ปล่อยให้มันย่อยยับไปเถอะไอ้ทุกขนบที่สร้างมากดขี่
ไอ้ เหี้ย
หรือทุกความจริงอื่นที่ไม่มีใครอยากเห็น
ว้าขนลุก วันเฉลิม
อาจจะถูกสาปแช่งให้ลง
โอ้โหเพื่อนขนลุกเลยอ่ะ
ถ้ามันปลดปล่อยโซ่ที่ล่ามคนแค่นั้นมันพอจะคุ้มลองเสี่ยงดูไหม
อ่า ไม่มีผมอยู่ในคลิปไหมเนี่ย บังคับสูญหาย สามัญชน เชี่ยขนลุกเลยเพื่อนๆเหี้ยเพลงนี้แม่งโคตร impact กับผมเลยอ่ะโอ้โหเชี่ยแม่งพูดถึงคดีแบบว่าโดนอุ้มหายอ่ะแล้วก็เจออีกทีก็คือเป็นศพหรือบางคนก็หายสาบสูญไปเลยอย่างพี่วันเฉลิมอ่ะเพลงมันไล่ระดับมาแบบความเดือดมาเรื่อยๆจนแบบโอ้โหสุดท้ายแม่งแบบโชว์รูปคนที่โดนบังคับสูญหายแล้วเจอเป็นศพกับคนที่ไม่เจอเลยก็มีแล้วขึ้นชื่อขึ้นปีที่หายโอ้โหเหี้ยเอ้ยกูอยู่ประเทศที่อะไรวะเนี่ยคือคนพวกเนี้ยเขาเป็นเหมือนโดนคดีทางการเมืองบางคนก็แบบว่าวิจารณ์สถาบันใช่ไหมสมัยก่อนอ่ะพอวิจารณ์สถาบันเราก็จะเป็นแบบเนี้ยคือคือคือก็หายไปเลยบางคนก็อุ้มหายไปเลยเราก็ไม่รู้ว่าใครทำใช่ไหมบางคนก็โดนอย่างเพื่อนๆจะเห็นศพที่อยู่ในน้ำอ่ะโดนผ่าท้องนะฮะแล้วก็เอาปูนเอาหินอะไรยัดไปแล้วก็ถ่วงน้ำลงไปมันขนาดนั้นน่ะประเทศเราอ่ะแค่คิดต่างก็โดนขนาดนั้นนะเพื่อนๆก็คิดเอาแล้วกันนะฮะพี่แม่งเศร้าที่หายประเทศเราและล่าสุดก็คือพี่วันเฉลิมนะฮะหายตัวไปจากประเทศลาวมั้งประเทศลาวหรือกัมพูชาเนี่ยแหละถ้าถ้าถ้าข้อมูลผิดยังไงขออภัยด้วยทุกวันนี้ก็ยังหาไม่เจอนะฮะเพื่อนๆอาจจะเห็นแฮชแท็ก save วันเฉลิมใน Twitter อยู่บ่อยๆนะฮะก็คือพี่เขาคนนั้นแหละฮะประเทศเรานี่มัน มันไม่มีใครรับประกันชีวิตเราได้เลยนะวันหนึ่งถ้าเราเห็นต่างจากผู้มีอำนาจหรือไปวิจารณ์คนที่คุณก็รู้ว่าใครอ่ะสักวันคุณอาจจะหายตัวไปโดยไม่มีใครรู้ก็ได้รู้อีกทีหรืออาจจะอยู่เป็นศพอยู่ในน้ำก็ได้หรืออาจจะไม่เป็นศพเลยก็ได้เฮียแม่งเศร้านะเว้ยพี่แม่งเศร้าจริงนะเว้ยบ้านเราพี่ๆวงสามัญชนสัตว์น้ำตาเกือบแตกไอ้เหี้ยแบบตอนขึ้นรูปผู้สูญหายอ่ะขนลุกเลยขนลุกทั้งขาทั้งแขนเลยเหี้ยอยากจะยกขาขึ้นมาให้ดูเลยเมื่อกี้ขนลุกจริงคนที่คุณก็รู้ว่าใครไม่รักก็ต้องโดนตามล่าแต่ละคำที่ถ่ายทอดออกมานี่มันมันมันโดนมากนะมันโดนทุกคำเลยนะประเทศเราเนี่ยมันแปลกๆนะจริงๆการเห็นต่างเนี่ยเป็นเรื่องปกตินะฮะทุกประเทศมีคนเห็นต่างหมดอย่างอเมริกาก็เดโมแครตกับรีพับลิกันใช่ไหมก็ชอบทรัมป์ชอบไบเดนอะไรแบบนี้นะเขาก็เลือกกันก็ก็อย่างนั้นเห็นต่างก็ก็รอเลือกตั้งใช่ไหมแต่บ้านเรานี่บางทีเห็นต่างแล้วก็ถูกไล่ล่าถูกทำร้ายถูกจับถูกยัดคดีก็อย่างเห็นเห็นทุกวันเนี่ยหนึ่งหนึ่งสองโอ้โหแจกพิซซ่ากันทั่วหน้าเลยนะหนึ่งหนึ่งหกพรบชุมนุมพรกฉุกเฉินโอ้โหสารพัด <laughs> ก็ อ่าเครียด <laughs> ฟังเพลงนี้เครียดก็ผมไม่รู้ว่าเพลงนี้จะโดนบล็อกในประเทศปิดการมองเห็นในประเทศเมื่อไหร่นะฮะอยากให้ทุกคนเข้ามาฟังกันเยอะๆนะฮะก่อนจะโดนปิดนะฮะเออประเทศเรานี่มันแปลกๆอ่ะพอมีเพลงแบบว่าเสียดสีการเมืองอะไรแบบนี้มาก็จะโดนปิดโดนบล็อกในประเทศก็ ศักดินาจงพินาศประชาราษฎร์จงเจริญนะฮะผมก็คลิปนี้ถ้าใครชอบฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับผมก็โอ้โหเครียดเลยเพลงนี้ <laughs> โอเคไว้เจอกันใหม่คลิปต่อไปนะครับบ๊ายบาย